สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ๆแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาร่วมศึกษาไม่ว่าจะเป็นสมเด็จก็ดีแล้วก็โดยเฉพาะหลวงปู่หลิวนะครับเป็นพระแท้สบายใจที่เราได้นำเสนอ วันนี้จะขอเปรียบเทียบ ตอบสนองความต้องการของพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องเก๊แท้เดี๋ยวจะเทียบให้ชมรุ่นบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับ เอาลองมาชมดูครับนี่คือรุ่นบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อนวะนะครับ ที่ หลายคน ส่งให้ชมปรากฏว่าก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีครับ คือไม่ดีพูดง่ายๆแต่วันนี้ จะให้ดูจุดสังเกตที่หรือจุดแยก ที่มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะว่าพิมพ์เนี้ย ทำซ้ำเลียนแบบออกมาได้เหมือนนะครับ ได้เหมือน คือ ถ้าจะพูดไปแล้วก็ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจึงจำเป็นต้องมา เล่าซ้ำซากให้ฟังกันแล้วก็ได้เข้าใจในการที่จะเข้าไปร่วมกันศึกษาในช่องพระสบายใจสำหรับรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าของไม่ดีเนี่ย ขายไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่มีคนทำเราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนเนาะ นะไม่ว่าจะเป็นสมเด็จไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เล่าให้ฟังเนื่องจากมันมีการเหรียญเก๊หรือพระเก๊การทำซ้ำเลียนแบบเขาขายได้ก็จึงได้ทำ ขายได้กับคนที่สมัครใจจะเช่าซื้อแบบนั้นแล้วก็ สมัครใจที่จะเสี่ยงดวงแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้สนว่า เก๊แท้ยังไงมันก็มีคนหลายหลายประเภท หลายแบบนะครับก็ห้ามไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่เรา ตระหนักหรือห่วงใยกันก็คือบางคนที่ไม่อยากจะได้พระเก๊แต่บังเอิญเข้าใจผิด แล้วไปเดินหาท่องสนามแล้วเกิดความคลาดเคลื่อนในลักษณะแบบนั้น ก็จึงอยากจะเล่าแปะติงเตือนเอาไว้ดังนั้นท่านดูองค์จริงก่อนเนี่ยครับ นะครับนวะ นะครับลักษณะสวดทรงองค์พิมพ์นั้นผมจะ เป็นต้องขยาย กล้องใหญ่นะเพื่อให้เกิด พอเลื่อนมาปุ๊บเนี่ยครับท่านจะเห็นมิติของเนี่ยครับอันนี้องค์เก๊นะท่านดูนะมีความคล้ายไหมครับ คือการทำซ้ำเลียนแบบเนี่ยไม่ใช่ยุคโบราณครับถ้ายุคโบราณเนี่ยการทำซ้ำเลียนแบบจะมีเก๊ห่างสำหรับคนที่เป็นนี่ดูห่างรู้เลยแต่คนไม่เป็นพอรู้ว่าชื่อหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้สมเด็จนั้นสมเด็จนี้ก็เช่ากันไม่ได้สนใจว่ามันเก๊หรือแท้นะครับซึ่ง ยุคก่อนสัก 30-40 ปีมาก่อนมีจริงๆแบบนั้นนะครับมีจริงๆนะครับ แต่ เดี๋ยวนี้ การพัฒนามันไปไกลแล้วก็การทำซ้ำเลียนแบบเนี่ยครับดูนะเดี๋ยวผมพูดไปด้วยนะการทำซ้ำเลียนแบบก็วิวัฒนาการล้ำยุค นะครับน่าจะเหมือนเลยใช่ไหมครับท่านดูสิ น่าจะเหมือนไม่มีผิดเพี้ยนเลยครับแต่ถ้าสังเกตดีๆจะมีเปลือกตาหรือจุดตรงนี้ครับจุดเม็ดไข่ปลาตรงนี้2จุดได้ไหมมีเหมือนเลยท่านดูสิ ถ้าไปดูตำหนิท่านดูไม่ได้อีกนะครับ แต่ว่ามันมีตำหนิให้ดูเช่นพระองค์นี้มีโค้ดตอกแล้วก็มีกายภาพหรือมีลักษณะที่ มันมีความแยกย่อยแตกต่างกันออกไปนะครับส่วนมือคล้ายๆกันท่านดูดีนะมือคล้ายๆกันแต่ความตึงของเหรียญจะมียังแยกได้ออกอยู่นะครับความตึงของเหรียญก็คือท่านดูบริเวณเนี่ยเนื้อเนี่ยจะมีความตึงและส่วนเนื้อตรงเนี้ย ท่านดูนะ เห็นไหมจะมีความฟูฟู นะจะมีความเป็นอะไรเขาเรียกว่าเนื้อไม่เรียบ นะเนื้อไม่เรียบแต่ถ้าดูใบหน้าเป็นไงครับ นะเลี่ยมดำๆหน่อยเนี่ยเหมือนกันเลยพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทองแดงซึ่งพิมพ์จำนวน99องค์หรือไม่แน่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ199หรือ99องค์เนี่ยนะครับก็จะได้กัน 4-5 พันสำหรับพิมพ์นี้ ซึ่งจะใช้เขามาใช้บล็อกพิมพ์นี้ไง นะแต่หน้าจริงๆจะไปอีกพิมพ์หนึ่งเขาไม่ใช้บล็อกพิมพ์นี้ เมื่อใช้บล็อกพิมพ์นี้เนี่ยพอเอาไปย้อมสีเป็นสีนี้นะผมอธิบายอย่างนี้นะตาลายนิดหนึ่งนะอันนั้น นักสะสมรุ่นใหม่จะได้คลายความสงสัยได้บ้างนะครับแล้วก็จะทยอยเล่าให้ฟังเพราะว่าเนื่องจาก พิมพ์นี้ในลักษณะที่ ทำซ้ำมาเหมือนเอาอย่างนี้นะเรียกว่าทำซ้ำมาเหมือนเมื่อทำซ้ำมาเหมือนก็เรามีความจำเป็นต้องเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับแล้วก็ที่ผมจะให้เปรียบเทียบขาที่เลข5ข้างหลังแล้วก็โค้ดนะให้ได้ชมกันว่า มันมีความแตกต่างอย่างไรนะครับ เมื่อมีความแตกต่างอย่างนี้ก็จะให้นักสะสมรุ่นใหม่เมื่อเข้ามาศึกษาตรงนี้ในช่องพระแท้สบายใจก็จะได้เรียนรู้จดจำแล้วก็จะได้จำให้แม่นแล้วก็จำลักษณะเอาไว้ถ้าเป็นนวะได้เลขกัน 3-4 พันนะครับแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็อาจจะถอยหลังลงมา 3,000 บวกลบไม่แน่ใจนะแต่ว่า ผมไม่ได้มีแบ่งอะไรมากมายหรอกผมก็มีไว้ศึกษาไว้เล่าให้ฟังเผยแผ่หรือเผยแพร่นะครับเผื่อว่าท่านต้องจำเป็นต้องไปเดินสนามหรือต้องเช่าหากับผู้อื่นบุคคลอื่นนะครับ ผมไม่ได้เป็นพ่อค้าหลักนะแต่ว่าถ้ามีเกินกว่า1เหรียญผมก็จะดีแบ่งปันหากว่าเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใดคนใดท่านใดนะอยากจะได้พระแท้จากผมและผมรับประกันให้อย่างเงี้ยเพราะผมก็รับเช่าอยู่นะครับสำหรับ พี่น้องดูตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับริ้วเนื้อจะมีความย่นเห็นไหม เนี่ยครับบริเวณเนี่ย มีความแตกต่าง นะครับถ้าท่านดูพื้นแผ่นเหรียญเป็นแยกออกเนี่ยมันก็จะพอดูได้เนี่ยครับ แต่ผิวพรรณจะดูไม่รู้อันนี้ถ้าเอาไปรมดำก็จะเหมือนนวะเลยนะครับแต่เป็นเหรียญเขาทำมาเหรียญเดิมขอบตัดไม่ต้องดูนะวันนี้ผมไม่อธิบายขอบตัดเพราะขอบตัดแตกต่างอยู่แล้วแต่ถ้ามีเวลาเหลือจะให้ชมว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าการที่เอาหน้าหลังมาให้ชมเนี่ยก็เพื่อว่าให้เราพัฒนาก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งไม่ต้องพึ่งขอบตัดในกรณีพระอยู่ในเหลี่ยมในกรอบหรืออยู่ในเหลี่ยมทองเราจะเช่าหาบูชายังไงจะตัดสินใจยังไงได้นะครับก็จะได้มี แนวทางหรือว่า มีมุมมองที่ ให้ได้จดจำเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวไปชมข้างหลังนิดหนึ่ง ข้างหลังเนี่ยนี่เหรียญเก๊นะครับที่เขาตอก แล้วก็ถ้าพระองค์จริงจะตอกโค้ดด้านนี้นะจะตอกโค้ดด้านนี้แต่ลักษณะของโค้ดเดี๋ยวผมให้ชมด้วยนะแต่ลักษณะของโค้ดมันไม่ใช่ลักษณะแบบนี้อันนี้เขาตอกอำพรางเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนะ ตอกอำพรางเพื่อว่าไปตอกให้มันโดนตัวเนี่ยครับโค้ดนะตอกให้มันกินเนื้อตัวยันเข้าไปเพื่ออำพรางความสงสัยหรืออำพรางความไม่เหมือนเอาไว้ ให้เราตีความว่านะครับให้เราตีความว่าโค้ดตัวนี้แท้ตอกลึกสวยไหม ตอกลึกสวยนะเพราะว่าอะไร นะตอกลึกสวยท่านดูนะ ตอกลึกสวยแต่ว่า มันคนละตัวกันนะครับตัวตอกคนละตัวกันเห็นไหมทำให้เราสงสัยว่ามันเป็นโค้ดแท้ นะครับมันเป็นโค้ดแท้ ทีนี้ ท่านดูพื้นแผ่นเหรียญ เดี๋ยวผมขยับให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยครับ จะมีความ ยับย่น นะ เนี่ยครับจะมีความยับย่น พอเห็นนะครับจะมีความยับย่นทีนี้เลื่อนมาดูองค์จริง นะองค์จริงนะไม่ได้ปรับสีอะไรนะองค์จริงจะผิวร่มดำ นะครับองค์จริงก็จะประมาณนี้ส่วนโค้ดก็จะตอกด้านนี้โค้ดลักษณะเป็นตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวคล้ายๆตัวเมื่อกี้นี้ตัวหนึ่งนี่โค้ดนะครับโค้ดต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูไวๆนะเดี๋ยวผมให้ดูไวๆอีกตัวนึงครับเดี๋ยวผมมาเทียบไปดูใกล้ๆนะอันนี้คือตัวนี้นะที่เห็นนะครับเนี่ยตัวนี้นะเอาเลื่อนมาดูโค้ดตัวจริงอีกตัวหนึ่งนี่ครับคือโค้ดจะมี2ลักษณะเท่านั้นในลักษณะตัวตอกเนี่ยครับในโค้ดหนึ่งลักษณะเลข9นะคนละแบบเลข9หรือตัวอุไม่แน่ใจนะแต่ลักษณะของเขาแบบนี้ แบบฉบับเดิมลักษณะตัวตอกจะประมาณนี้ นะครับถ้านอกเหนือจากตรงนั้นแล้วมาเป็นตรงนี้มันแปลงไปไหมครับมันเพี้ยนไปนะครับแม้เหรียญจะเหมือนก็ตามแต่นะแต่นี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังผมให้ดูตรงขอบนะตรงขอบเหรียญเนี่ยท่านดูตรงขอบไปก่อน เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้เทียบขา นะเลข5ที่อยู่ฝั่งเดียวกันด้วยนะแล้วผมจะให้เทียบแล้วก็จะได้ให้พี่น้องในช่องพระแท้สบายใจได้เรียนรู้ว่านักสะสมรุ่นใหม่นะครับ สำหรับครูบาอาจารย์ไม่อาจแนะนำท่านหรอกนะครับดังนั้น คลิปนี้เผยแผ่เพื่อนักสะสมรุ่นใหม่เท่านั้นนะและถ้าเผื่อครูบาอาจารย์จะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจก็จะขอบพระคุณยิ่งเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ ท่านดูขอบ แล้วก็ไล่เรียงไปมันจะมีความแตกต่างอยู่แล้วนั้นมาดูขอบจริงเนี่ยเห็นไหม จะมีริ้วมีร่องมันผิดเพี้ยนธรรมชาติไปแล้วตรงนี้ เนี่ยครับผิดเพี้ยนธรรมชาติมีร่องเห็นไหม มีร่องนะครับมาดูองค์จริงเขาฝั่งเดียวกันนะคนละแบบเลยนะเนี่ยท่านจำแบบนี้ได้จบเลยเดี๋ยวผมให้ไปเทียบเลข5ดู เลข5ที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะเดี๋ยวท่านไปชม ครับประชม เห็นไหมฮะเลข5ท่านเห็นเลข5ไหมครับถ้าเห็นเลข5ท่านจะเข้าใจ ท่านจะแยกออกอันนี้เลข5ขาอยู่ฝั่งเดียวกัน หงายท้องพญาเต่าเรือนปุ๊บจะเป็นขาซ้าย นะครับจะเป็นด้านซ้ายมือ ซ้ายมือเรา แล้วก็ ขวามือเต่าถ้าคว่ำหน้าเป็นขาขวาหน้า เอาอย่างนี้ถ้าคว่ำเหรียญนะเป็นขาขวาหน้าท่านสังเกตที่เลข5ไหมครับ นะเมื่อท่านสังเกตที่เลข5ท่านจะเห็นแยกออกได้เลย ในระหว่างพระพิมพ์แท้กับพิมพ์เก๊ เขาทำได้แค่หน้านี่ครับแต่รายละเอียดหรือจุดยันหรืออื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องเล่าเอาไวๆตรงนี้ดูไวๆตรงนี้อันนี้จบเลยนะครับเมื่อเราจุดจดจำสังเกตในลักษณะจะเปรียบเสมือนหนึ่งจุดจ่ายตังก็ได้นะแต่ถ้าเผื่อเลข5ที่อยู่ในตำแหน่งคล้ายๆกันแบบองค์จริงเนี่ยเราก็ต้องไปดูกายภาพอื่นหรือต้องไปดูเอกลักษณ์อันอื่นๆแล้วท่านก็จะแยกออกนะครับ เนี่ยเห็นไหม โค้ดมันจะเหมือนเลข6ไม่ใช่เลข9ท่านดูสิถ้าดูมุมนี้ไหมแต่ตอกนะเห็นไหมตอกลึกเลยตอกสวยเลยผ่องเลยแต่เจตนาตอกให้กินเนื้อตรงนี้ด้วยเพราะอำพรางไว้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ ครับ ก็อาจจะได้เพิ่มเติมเป็นจุด สังเกตหรือแนวทางในการส่องพระแท้ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็จดจำลักษณะเปลือกตาแล้วก็ดวงหน้าไว้ถ้ามีหน้าตาคล้ายเหมือนเนี่ยมันจะเหมือนแต่ว่ามันไม่แม่นเลยไม่ใช่เลยทัทีเดียวนะครับดังนั้นดูเปลือกตาแล้วก็ย้อนไปดูคลิปที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็จะเกิดความเข้าใจในลักษณะส่องเหรียญโดยไม่ต้องดูขอบตัดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา สวัสดีครับ